ขึ้นนี่บ่
มันขึ้นน่ะ
ขยายสังกะสี
ขยายสังกะสี
ครับ
แต่คนบ่เต็มมาซัวแต่คนเลย
จะบอกยังไงว่าบ่เต็ม
เต็มจ้าเต็ม
เดี๋ยวมือนี่เจ้าจะได้ขยายอีกเจ้า
สวัสดีบรรชมบรรยากาศนะคะ เอฟ ซี บรรยากาศค่ะ เสื่อเต็มแล้วค่ะ เวทียังไม่สร้างเสร็จเลยค่ะนี่ค่ะ ชมบรรยากาศ ค่ะ เอฟ ซี ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ค่ะเสื่อ
ไปซอยมือคนเอาอยู่สามหมื่นสามหมื่นเอาอยู่
นี่ค่ะเสื่อแล้วค่ะ เต็มแล้วค่ะ เวทีก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ บรรยากาศค่ะ คาดว่าวันนี้สังกะสีล้อม นี่ค่ะ ทีมไลฟ์สดก็มาแล้วค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศค่ะพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะทีมไลฟ์สดก็มา ตั้งแล้วค่ะ จังหวัดใกล้เคียงมากันได้นะคะ ออกจากตัวขอนแก่นไม่ไกลมากค่ะ แต่เสื่อเต็มแล้วค่ะเสื่อ นี่ค่ะชม นี่ค่ะ นี่ค่ะเสื่อโอ้เต็มเลยค่ะ จองแล้วบ้าน บรรยากาศคึกคักมากเลยค่ะ <laughs> บรรยากาศค่ะเวที สังกะสีอยู่นู่นค่ะ สังกะสีอยู่ตรงนู้นค่ะ ของกินเยอะมากเหมือนกันค่ะ โรงเรียนบ้านแก่งค่ะ อำเภอแก่งค้อจังหวัดชัยภูมิค่ะ อืม โอ้บรรยากาศ แม่ค้าขายของ โอ้นี่มะม่วง มะม่วงเบา โอ้ย ของกินก็เยอะค่ะ จังหวัดใกล้เคียงมาทันนะคะ คาดว่าวันนี้สังกะสีแตกอีกค่ะ
ไม้ดองครับ